โอ้ ไก่ป่าอีกแล้วครับผม นู่น ไก่ป่าเยอะมาก ต้นไม้ที่เป็นรูปหัวใจนะครับผม เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับผม ตรงนี้จะเป็นดินโป่งนะครับผม ที่สัตว์ป่ามากินนะครับผม นี่เป็นดินโป่งนะ เวลาสัตว์ สรุปได้ว่าตอนนี้คือหาบ่อน้ำไม่เจอนะครับผม โอ้โห ว่าจะลงไปล้างหน้าล้างตาสักหน่อยนะฮะ แต่เดินมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็ไปดูกันครับผม จะมีไหมเอ่ย แต่ตรงนี้ผมชอบมากก็คือนี่ จะเป็นป่าผักคอนแคนทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะออกไหม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมพรานหมี แล้วก็สมุนของพรานหมีนั่นเองนะครับผม นี่ไปละ ก็คือวันนี้จะขึ้นไปหาเก็บผักคอนแคนนะครับผม ซึ่งตระกูลรสชาตินะผม ไม่ใช่ตระกูล ก็คือเป็นรสชาติหวานๆ หอมๆ อร่อยนะครับผม นี่มากับเจ้าแดงนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีผักคอนแคนเก็บหรือเปล่านะผม ระยะทางที่จะขึ้นไปนั้นก็ราวๆ ประมาณสัก 2 กิโลถึง 3 กิโลได้นะครับผม กับบรรยากาศที่แห้งแล้งนะครับผม ตอนนี้คือผมก็เอารถมาจอดไว้ที่สวนยางเหมือนเดิมนะครับผม เป็นสวนยางของคุณลุงที่อยู่สวนยางติดภูเขานะครับผม นี่ พร้อมกับชุดลายพรางนะครับผม ซึ่งไปซื้อมาอยู่ในตลาดอำเภอเขมราฐนะครับผม ตลาดดอกจานนะ ตัวละ 100 บาทนะครับผม ก็เอามาลองใส่ดูนะครับผม ก็เท่ไม่เบานะครับผม ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวจะเดินทางขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับผม บรรยากาศตอนนี้นะครับผม คือร้อนอบอ้าวมากๆ เลยนะ เมื่อคืนนี้อากาศต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศานะครับผม แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 34 ถึง 35 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมง 24 นะครับผม ผมก็จะเดินลัดเลาะตามป่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับผม จริงๆ คือเดินตามลำห้วยก็ได้นะ แต่ลำห้วยนั้นก็ค่อนข้างที่จะเดินยากมากๆ นะครับผม มันจะเป็นโขดหินนะครับผม โขดหินน้อยใหญ่ เราต้องปีนขึ้นปีนลง มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรนะครับผม ผมก็เลยเลือกเดินตามทางของชาวบ้านไปนะครับผม นี่ แล้วก็จะไปลัดลงอยู่ที่ปลายห้วยนะครับผม ใบไม้ก็แห้งไปเลยครับผม เนี่ย บรรยากาศช่วงนี้ นั่นครับผม ข้างล่างเป็นน้ำหมดเลยนะครับผม เดินมาเจอต้นไม้ที่เป็นยางสีทองด้วยครับผม เนี่ย ป๊าด อัศจรรย์จริงๆ นะครับผม เหมือนแบบเป็นทองเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือไหลมาออกมาจากต้นไม้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะนิ่มๆ หน่อยนะครับผม เนี่ย มันจะนิ่มๆ นะ มันจะเป็นยางไม้ทั้งหมดเลย แต่ว่าอันนี้มันก็แข็งไปแล้วนะครับผม ป๊าด ว่าแม่นทองนะครับผม คืออยู่ตรงบริเวณทางเดินที่ผมจะเดินขึ้นไปเลยนะครับผม เนี่ย ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม บรรยากาศก็ร้อนร้อน น้องหมาของผมก็คือหายไปแล้วนะครับตอนนี้ ตอนแรกยังอยู่กับผมอยู่เลย แล้วพอได้เข้าสู่โหมดแบบอยู่ในป่าจริงๆ นะ น้องก็จะหายไปเลยนะครับผม คือหายไปแบบไม่รอผมเลยนะ ถ้าผมไม่พาขึ้นมา น้องก็จะไม่ได้ขึ้นมานะผม คือลุงของผมนั้นก็ช่วงนี้แกก็ยากๆ แต่การเลี้ยงวัวนะครับผม ไม่ได้พาน้องหมาขึ้นมา มีแต่ผมที่พาน้องหมาขึ้นมา แล้วอีกอย่างนะผม ช่วงนี้คือถ้าขึ้นป่ามาแล้วมันก็จะไม่มีอะไรเลยนะผม นอกจากป่าที่มันแห้งแล้งนะครับผม เนี่ย มันไม่มีอะไรหาจริงๆ นะ ผักหวานก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ออกเยอะนะครับผม ออกแต่ดอกผดนะครับ แต่ดอกคอนแคนนี่ก็คือเห็นคลิปทางอุบลนะครับผม ทางอุบลนี่ผักคอนแคนก็ออกแล้ว แถวอำเภอบุณฑริกนะครับผม ไม่รู้ว่าผมออกชื่อถูกหรือเปล่านะฮะ ก็คือเขาไปเก็บผักคอนแคลนแล้ว แต่ทางผมก็ยังไม่ได้เก็บเลย ทางนั้นก็ยังชุ่มชื้นอยู่ แต่ผมก็อยากไปหาอยู่นะ แต่บุณฑริกก็ไกลเกินนะครับผม ห่างจากบ้านของผมนั้น น่าจะเกือบ โอ้โห น่าจะ 400 โลได้มั้งครับผม ผมไปไกลสุดก็แค่โขงเจียมนะครับผม โอ้โห เดินมาแป๊บๆก็เหนื่อยละ สำหรับท่านใดที่อยากรับชมคลิปผมกับ Airbag นะผม ตอนนี้เรากำลังมีแผนนะครับผม เรากำลังมีแผนเดือนหน้านะ คิดว่าเดือนหน้านะผม เราจะพากันไปเลาะอุบลนะผม ก็คือไปนอนแคมปิ้งอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับผม คือผมได้ไปสำรวจก่อนคุณแอร์แบ็กแล้วนะผม แล้วรู้สึกว่าบรรยากาศริมโขงนั้นคือมันสุดยอดมากๆ มันสวยนะครับผม แล้วก็เป็นน้ำตกแก่งหินคือเยอะนะครับผม จุดหลักๆที่ผมอยากจะไปนะครับ ก็คือหาดทรายสูง ที่มีแต่ดินทรายเหมือนท่ามกลางทะเลทรายในต่างประเทศเลยนะครับผม โอ้เดินไปพูดไปก็เหนื่อยแทนนะครับผม เหนื่อยแทนตัวเอง ไป เดินเดินเดิน ต้นไม้ต้นนี้ก็เปลี่ยนสีเหมือนกันนะผม คือบางต้นต้นไม้ก็ใบมันทะละหล่นหมดนะครับผม ใบมันทะละร่วงหล่นหมด มันก็เลยยังเห็นใบไม้ที่มันกำลังเปลี่ยนสีอยู่เลยนะครับผม ข่าวก็ว่าจะฝนจะตกจะตก พอดูในพยากรณ์อากาศในมือถือแล้ว ยังริบหรี่ริบหรี่อยู่เลยนะผม ไม่รู้ว่าจะตกตามที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าหน่อไม้นะผมที่ผมได้มาหาในช่วงหน้าฝนนะครับผม โอ้แล้งจริงๆนะผมไม่ได้มาเส้นนี้ก็นานมากแล้ว เนี่ย แล้งมาก นี่ครับผมต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะ แบบกระแด้งเลยนะผม เปลือกมันก็ลอกออกมาแบบนี้นะผม มันเป็นช่วงหน้าฝนนะ กล้วยมงกล้วยไม้ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีน้ำไม่มีอะไร แต่ก็น่าจะอยู่ได้นะผม นี่ มันเป็นธรรมชาติของต้นไม้นะฮะ โอ้โห นี่ก็เป็นอึของสัตว์ป่านะครับผม น่าจะเป็นพวกอีเห็นนะครับ ที่ไปกินผลไม้ป่ามาแล้วมาอึใส่ตรงนี้นะผม อันนี้เป็นอึของสัตว์ป่า เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรข้างล่างนะผม เหมือนช้างป่า ได้ยินเหมือนเสียงช้างป่า นั่น แต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่ช้างป่านะผม มันเป็นต้นไม้สีกัน มันถูกันในช่วงที่ลมพัดไปพัดมานะผม คือ แถว ภูเขาทางบ้านของผมนั้นมันไม่มีช้างป่านะผม แต่สัตว์ป่าอย่างอื่นก็อาจจะมีอยู่ แต่ถ้าเป็นพวกช้าง ไม่มีครับผม โอ้ เดินมาแป๊บๆนะครับผม ต้องพักเหนื่อยแล้วนะฮะ จริงๆคือผม ไม่พักเหนื่อยก็ได้นะครับ แต่ เป็นบรรยากาศแบบนี้ต้องเหนื่อยก็คือต้องพักนะครับผม แดดมันค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวมากๆเลย เนี่ยน้องหมาของผมนะครับผม เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะพาน้องหมาลงไป ดื่มน้ำในลำห้วยนะครับผม อีกประมาณสัก500เมตร เราก็จะถึง ยังบริเวณลำห้วยที่จะไปเก็บผักคอนแคนแล้วนะครับ ขาวมานี่แล้ว โอ้ไม่มานะครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็เดินมาเจอต้นไม้ที่เป็นรูปหัวใจนะครับผม เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับผม ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ แต่ทางผมเรียกว่าหัวใจทศกัณฐ์นะครับผม นี่ ลักษณะใบก็จะเป็น รูปหัวใจนะครับผม อันนี้จะเป็นลักษณะต้นก็จะเป็นเครือนะครับ เป็นเครือแล้วก็จะเป็นราก รากมันก็จะยึดติดตามโขดหินไปแบบนี้นะครับผม แต่บางต้น ไม่ใช่บางต้นนะครับผม แต่ถ้าต้นไหนที่ มันอยู่ในต้นไม้ รากมันก็จะยึดติดตามต้นไม้ แล้วมันก็จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม สมบูรณ์กว่าที่อยู่ในดินแบบนี้นะ นู่น นะครับ ข้างบน ต้นบักใหญ่เลยนะผม หลายๆใบนะ โอ้ย เดินทางมาเนี่ย ตามลำห้วยก็ยังไม่มีน้ำสักแอะหนึ่งเลยนะผม ตรงนี้ก็เป็นลำห้วยนะครับ นี่เป็นลำห้วยเล็กๆ ก็ไม่มีน้ำเหมือนกันนะครับผม น้ำแบบแห้งแล้งมาก สมกับหน้าแล้งนะครับผม แต่ว่า ปีนี้ดีหน่อยนะครับผม ก็คือยังไม่เจอไฟป่าเลยนะครับ ปกติคือช่วงนี้ไฟป่ามันจะ รุนแรงมากๆเลยนะครับ แต่พอตกมาปีนี้ ไม่ค่อยมีนะครับผม แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับผมที่เขา เดินสำรวจตลอดทุกๆอาทิตย์นะฮะ ก็เลยไม่มีไฟป่านะครับผม คือผมสังเกตได้จากรอยเท้านะครับผม รอยเท้าเขาจะแตกต่างจาก ชาวบ้านทั่วไปนะครับ ตอนนี้คือน้องหมา มากับผมแค่หนึ่งตัวนะครับผม ส่วนแดงน้อยนั้นก็น่าจะกลับบ้านไปแล้วนะครับ เหลือแต่เจ้าขาวที่ติดตามมาตอนนี้ ไก่ป่าครับผม นั่นไง โอ้โห ก็คือ ไปแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นไก่ป่าอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ป๊าด เกือบ ชนกับไก่นะผม นี่ มันมาคุ้ยเขี่ยกิน เมล็ดต้นไทรนะครับผม นี่ต้นไทรหรือว่าต้นไฮนั่นเอง ผมว่าแล้วทำไมหมาผม มันติดกลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็คือมาติดกลิ่น ของไก่ป่านะครับผม เนี่ยไก่ป่ามันมา คุ้ยเขี่ยกิน เป็นไก่ผู้ตัวเดียวนะครับผม ซึ่ง วิ่งลงไปข้างล่างแล้ว ผมจับ กล้องขึ้นมาไม่ทันนะผม คือมันไปเร็วมากเลยนะ โอ้ ไก่ป่าอีกแล้วครับผม นู่น ไก่ป่าเยอะมาก ป๊าด เดินมาเจอแต่ไก่ป่าครับผม บินขึ้นต้นไม้ไปละ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงยัง ป่าผักคอนแคนแล้วนะครับผม ซึ่งตรงบริเวณนี้ ลำน้ำห้วยนะครับผม ก็คือแห้งไปหมดแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะให้หมา ลงมากินน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ น้ำไม่มีแล้ว ที่ยังเหลือก็คือ ยังอยู่ในแอ่งตรงนี้นะครับผม จะอยู่ในแอ่งนี้ แล้วก็ จะเป็น สร้างปลาข้างล่างนะครับผม เป็นบ่อน้ำที่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือหน้าไหนๆ น้ำก็จะไม่แห้งนะครับผม แต่ว่า เราต้องมุดถ้ำลงไปนะครับผม ตอนนั้นผม มากับคุณรันนี่ คุณไอแบ็กนี่แหละนะครับผม แล้วก็ ลงมุดเข้าไปในถ้ำนะครับผม เพื่อที่จะเอาน้ำขึ้นมากิน จะอยู่ข้างล่างนู้นนะผม เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูนะครับผม แต่ตอนนี้คือ เดี๋ยวพามาดูยอดผักคอนแคนก่อนนะครับผม ตรงนี้จะเป็นป่าผักคอนแคนทั้งหมดเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันครับผม จะมีไหมเอ่ย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นผักคอนแคนนะครับ แล้วก็จะเป็นต้นสับปะรดนะครับผม ในสมัยก่อนนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านขึ้นมาปลูกต้นไม้นะผม คือปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ในสมัยที่นู่นแล้วครับผม ยังไม่ได้ตั้งเป็นอุทยาน ยังไม่ได้มีสหายนะครับผม เขาก็จะมาทำไร่ทำสวนกันตรงนี้นะผม ก็จะมีการปลูกต้นมะนัด ต้นมะม่วง ต้นมะขาม แล้วก็ต้นอื่นๆนะครับผม แต่ตรงนี้ผมชอบมากก็คือนี่ จะเป็นป่าผักคอนแคนทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะออกไหม นี่ อันนี้เขาจะเรียกว่าต้นผักคอนแคนนะครับ ลักษณะดอกก็จะเป็น เดี๋ยวผมหาภาพขึ้นมาให้ดูนะผม จะเป็นผดดอกตูมๆนะผม จุ่มๆ ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับผม นี่ลักษณะต้นก็จะประมาณนี้เลยนะผม ก็จะเป็นต้นสูงๆ เวลามันออกดอกนะครับ มันก็จะออกตามกิ่ง ตามกิ่งตามยอดนะครับผม นี่อย่างยอดนี้นะผม มันก็จะออกมาเป็นแซงประมาณนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นของปีกายนี้นะครับผม เหมือนโดนตัดตั้งแต่ปีกายนี้แล้วนะ แต่ว่าปีนี้เรามาดูแล้วก็คือไม่มีนะครับ แปลกจริงนะผม ก็คือทางอื่นเขาออกหมดแล้ว แต่ทางบ้านผมนั้นก็ยังไม่ออกเลยนะครับผม เนี่ย อุตส่าห์เดินขึ้นมาตั้งไกลอยู่นะครับผม ก็ไกลอยู่นะ แดดก็ร้อนร้อน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็คือปกตินะครับ เวลาที่ผมขึ้นภูเขานะ ไม่ได้อย่างใด ก็เอาอย่างหนึ่งลงไปแทนนะครับผม แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งแบบนี้ แทบจะไม่มีอะไรให้หาเลยนะครับผม ผักหวานก็ยังไม่ออก อย่างผักคอนแคนนี้นะผม ที่เดินเดินมาในป่าผักคอนแคนนะครับ ก็ยังไม่ออกเหมือนกันนะครับ เนี่ย ต้นใหญ่ๆก็ยังไม่ออกเลย ต้นเล็กต้นนี้ก็ยังไม่ออกนะครับ ตรงบริเวณนี้คือไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะครับ ผักคอนแคนคือเยอะมากนะฮะ นู่นฝั่งทางหน้าถ้ำก็มีนะผม เมื่อก่อนนะครับ ตอนที่ผมมาหาก้านกบก้านเขียดก้านอึ่งอ่างนะครับ เวลาที่ฝนตกฟ้าร้องนะผมก็จะไปหลบตรงเพิงหินถ้ำตรงนั้นนะครับผม ก็ยังพอแบบพอหลบฝนได้อยู่นะครับ นี่ เป็นถ้ำที่แบบเป็นถ้ำขนาดใหญ่เลยนะฮะ โอ้กองฟืนของผมก็ยังคงเหลืออยู่นะผม คือมาตั้งแต่ ปีกายนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ของคนสมัยก่อนนะครับเขาก็จะมา ขุดไว้นะครับผม ถ้ำนี้ เมื่อก่อนดินมันจะปิดลุงผมว่านะผมก็คือถ้ำมันจะเป็นดินที่มีลักษณะประมาณนี้นะผมนี่ก็คือดินมันเจือนลงมาเขาก็จะขุดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ จนมันเป็นโพรงถ้ำเป็นเพิงหินขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเนี่ย แล้วเขาก็จะ มีเสามีอะไรในตรงนี้นะผมทำเป็นเถียงนาทำเป็นที่พักได้นะครับผม เพื่อที่จะหลบฝนนะแต่ตรงบริเวณข้างล่างนี้ก็จะปลูกแบบปลูกผักปลูกหญ้านะผมนู่น แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้นไม้ก็ สูงใหญ่แล้วนะผมเพราะมันผ่านมาหลายสิบปีแล้วนะครับ มีต้นผักเหน่าด้วยนะผม นี่ อันนี้จะเป็นต้นผักเหน่าหรือว่าเป็นต้นชะอมนั่นเอง นะครับนี่จะเป็นต้นชะอม เป็นชะอมป่านะครับผม เอาไปแกงใส่หน่อไม้น่าจะอร่อยอยู่ แล้วก็จะมีต้น ดอกแหนบ้านผมเรียกว่าดอกแหนนะครับผมไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ อ๋อภาษากลางเขาเรียกว่าต้นยางจืดนะครับผม ก็คือ เป็นดงเลยนะผมตรงนี้นะต้นยางจืดเป็นดงเลย แก้เงี้ยวยาด ทำลาย น่าจะขับสารพิษนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นผักคอนแคนของผมเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ยังไม่ออกนะน่าจะรออีกนะผมน่าจะรออีกประมาณสัก ให้ฝนตกแล้วผมจะขึ้นมาดูตรงบริเวณนี้อีกทีนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะหา เลาะจากจุดนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับผมเผื่อว่ามันจะมีนะ จะเลาะลงไปถึงตรงที่ บ่อปลาข้างล่างนะครับผม ไม่มีก็ไม่มีจริงๆเลยนะครับผมผักคอนแคนนะ เนี่ยดอกก็ยังไม่ออกเลย ต้นนี้ก็ ไม่มีนะผมเนี่ย ต้นนี้ก็ยังไม่ออกนะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน เราจะเดินเลาะตามริมห้วยนะผม ผักคอนแคนนี่ก็จะชอบอยู่ตามลำห้วยตามดงนะครับ เหมือนเป็นหลืบถ้ำเข้าไปนะผมตรงบริเวณนั้นนะ คือจะเห็นได้ชัดเจนคือในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะผม ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนตรงนี้จะแบบตึ๊บหมดเลยนะผม มันจะเป็นป่าดงดิบทั้งนั้นนะครับตรงบริเวณนี้ ตรงนี้ก็เป็นเพิงถ้ำนะครับผม โอ้สามารถหลบฝนได้เลยนะครับตรงบริเวณนี้ เนี่ย ถ้ำคือใหญ่มากเลย คนก็เป็นกองไฟนะผมตรงนี้นะ ก็ไม่มีอะไรนะผมในนี้นะ ก็จะเป็นที่หลบฝนของ ชาวบ้านที่มาหาของป่านะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็จะไม่ก่อกองไฟนะผม มันเป็นช่วงที่ไฟป่า กำลัง มานะผมก็จะไม่ก่อกองไฟเลยพยายามนะผมพยายามที่จะไม่ก่อกองไฟ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะฮะ แต่ตอนนี้คือเดินหาสร้างป่านะผม ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้ว คือผมไม่ได้มาก็ โอ้ยน่าจะ หลายเดือนมากๆเลยนะครับไม่ได้ลงมาลำห้วยตรงบริเวณนี้นะฮะ เนี่ย แล้วก็เดินยากมากๆเลยนะครับ น้องหมาก็อยู่ข้างบนนู้นนะผม ถ้าเดินตามลำห้วยนี่กลับบ้านน่าจะนอนแอกแรกนะครับผม เราต้องแบบใช้พละกำลังขาที่แบบค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลย สรุปได้ว่าตอนนี้คือ หาบ่อน้ำไม่เจอนะครับผม โอ้โห ว่าจะลงไป ล้างหน้าล้างตาสักหน่อยนะฮะ แต่เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ไม่มีเลยนะครับผมเนี่ย หรือผมอาจจะ หลงที่หลงทางนะครับผม เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วนะผมเพราะว่าผมจะ จำเฉพาะตรงบริเวณที่มันมีถ้ำเป็นหลุมเข้าไปนะผม แต่ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำอยู่นะผม สัตว์ป่าไก่กาก็ จะมากินน้ำอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมเนี่ย นี่เหมือนกันนะครับผม แต่สำหรับคนกินนั้น คือ ผมหาไม่เจอนะครับผมหาไม่เจอ เอาเป็นว่า ผักคอนแคนก็ไม่ได้ จะล้างหน้าล้างตาก็ไม่ได้ไม่มีน้ำนะครับผม โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว ผมก็จะ ขอนั่งพักเหนื่อยสักครู่นะครับผม แล้วก็จะเดินทางหาผักคอนแคนเลาะกลับบ้านนะผมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ แต่ตอนเดินลงมานี่ก็ พยายามดูแล้วนะผมแต่ผักมันก็ไม่มีนะมันไม่มีมันไม่ออก เนี่ย ต้นนี้ก็ไม่ออกนะผมนี่ข้างบนนี้ก็มีนะครับ ถ้ามันออกยอดออกดอกผมก็ จะขึ้นไปเก็บเอาเลยนะครับเราสามารถมองเห็นได้จากข้างล่างเลยนะฮะ ตอนนี้นกก็กำลังร้องนะครับผม แล้วก็น้องหมาผมก็กำลังไล่อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ไป เดี๋ยวขอนั่งพักเหนื่อยสักครู่นะครับผม แล้วก็จะเดินทางนะครับ EP นี้ก็น่าจะไม่ได้อะไรกลับบ้านสักกะอย่างเลยนะครับผม น่าจะเป็นเพราะว่าเสื้อที่ผมใส่มาหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะครับผม น่าจะยังไม่ถึงฤดูกาลที่มันออกนะครับผม ทางอื่นออก แต่ว่าทางผมก็ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นตอนที่ฝนตกอีกทีหนึ่งนะครับ ไปครับผม หลังจากที่นั่งพักเหนื่อยแล้วนะครับผม ก็จะเดินทางต่อแล้วนะฮะ คาดว่าวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ผักคอนแคนหรือเปล่า โอ้โห ทำไมตรงนี้มันรกจังเลยเนี่ย น่ามาใส่กับหนูมากๆ เลยครับตรงนี้ บริเวณนี้ก็คือต้นไม้ใหญ่เยอะมากเลยนะครับ เนี่ย มีแต่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นกิ่งที่มันผุพังด้วยนะผม มันจะเป็นคล้ายๆ เถาวัลย์นะครับ ที่พันๆ ม้วนๆ ขึ้นไปยังต้นไม้ใหญ่นะผม นี่ เมื่อมันเดดสมอลเล่ มันก็จะแห้งเหี่ยวแบบนี้นะผม ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ เนี่ย แต่สามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีเลยนะครับ เวลาที่ผมเข้าป่ากับลุงนะ ผมก็จะชอบหาเครือไม้ที่มันตาย ตายแห้งแบบนี้มาเผามาจุดนะครับ มันจะติดไฟดีมากๆ ด้วยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องใช้ใบมงใบไม้เลย ใช้แค่เศษต้นเถาวัลย์นี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผม ไหนผักคอนแคนเกิดไหมเอ่ย โอ้โห ไม่มีเลย เจ้าผักคอนแคน ไม่มีให้ผมสักหน่อเลย สักหน่อสักยอดก็ไม่มี นี่ครับผม ไม่มี ไม่มีเลย น่าเศร้ามาก อุตส่าห์ว่าจะมาหาผักคอนแคนไปแกงใส่ไก่นะครับผม แต่ทีนี้มาหาแล้วมันไม่มีเลย เนี่ย มันเหี่ยวนะครับผม ต้นมันเหี่ยวเหี่ยว น่าจะไม่ได้น้ำฝนนะครับผม ต้นมันก็เลยเหี่ยว นู่น นี่ครับ เหี่ยวมาก ต้นนี้ล่ะ โอ้ ไม่มีเหมือนกัน โห ต้องลุ้นตลอดนะผมว่าต้นไหนมันจะมีหรือไม่มีนะ <laughs> สรุปคือ ไม่มีสักต้น โอ้ จบเลยนะผม ก็ <sighs> ประมาณนี้นะครับผม กับการขึ้นมาหาดอกคอนแคนหรือว่าผักคอนแคนนั่นเองนะครับ ไป ผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม EP นี้นะ ก็กลับบ้านมือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะไปหากินกาแฟกับลุงบูนแล้วนะผม ไม่รู้ว่าลุงบูนจะอยู่เถียงนาหรือเปล่านะผม เดี๋ยวไว้ติดตามชม EP หน้านะครับผม เดี๋ยวผมไปหาลุงบูนก่อน สำหรับ EP นี้ก็ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าป่าก็มีได้มีไม่ได้ปะปนกันไปนะครับผม